สวัสดีครับลูกเพจเทพคอย กลับมาพบกันกับ เทพคอยไลฟ์นะฮะที่ห่างหายกันไปนานเลย นะครับไม่ได้หายไปไหนนะฮะติด work from home นะครับเมีย work from home ผมก็เลยไลฟ์ไม่ได้นะครับ ก็ โผล่กันมาบ้างนะฮะวันนี้ก็ อัปเดตก่อนสิ้นเดือนวันที่ 24 บิตคอยน์ดีดทะลุ 7,500 มาแล้วเป็นยังไงบ้าง ซื้อได้หรือยัง นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดมือถือก่อนนะโอ้โหมีคนดูทั้ง 25 คน นะฮะจะได้เห็นคอมเมนต์นะครับเราไม่มีเครื่อง setup แบบไฮโซแล้วก็ลูกทุ่งเนี่ยแหละนั่งดูก้มดูคอมเมนต์จากมือถือจอก็มีจอเดียวนะฮะไม่มีรูปหน้าเพราะขี้เกียจโชว์หน้าไม่ได้โกนหนวด นะฮะก็ สวัสดีทุกคนนะครับ หวังว่าคงจะไม่ลืมกันนะครับก็พยายามอัปเดตเพจนะครับทุกวันแต่มันก็จะแห้งๆนิดนึงเพราะไม่ได้ไลฟ์ ทักทายกันเลยนะฮะนี่ก็เป็นเดือนแล้วนะครับ ปกติก็มีไลฟ์นะเป็น special session นะครับช่วงประมาณ ตีสามตีสี่ <laughs> นะครับ ตีสามตีสี่นะก็มีค้างคาวตื่นขึ้นมาดูนะครับ <laughs> ปกติมันใครจะมาดูมีนะมีคนดูตีสามตีสี่ผมทึ่งเลยประมาณ10คนผมแบบเฮ้ยพวกมึงไม่นอนกันเหรอวะ ไลฟ์กันแบบว่าเป็นพี่เสกโลโซเลยนะครับหน่อยเดี๋ยวจะชมเมาส์นะฮะพี่เสกเขาชมเชิงเทียนใช่ไหมเฮ้ยเชิงเทียนกูก็สวยดีนี่หว่านะครับเทพคอยแม่งชม เมาส์นะฮะเมาส์คีย์บอร์ด ไม่ใช่ละ ก็มาดูนะครับบิตคอยน์กันตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะราคาก็ ยืน 7,500 ได้เป็นวันที่2แล้วนะครับหลายๆคนนะฮะสาย short เองก็คงจะ รอลุ้นกันแบบโอ้ยมันไม่ขึ้นจริงหรอกเดี๋ยวมันก็ลงนะครับสาย short เขาก็ไงมองลงตลอดนะฮะก็ สำหรับสาย short นี่ผมก็ เจออยู่นะฮะสายคนหนึ่งนะครับเป็น ไลฟ์ไพ่แบบ invert นะครับเป็นกูรูสายไลฟ์ไพ่นะครับ3เดือนที่ผ่านมาแกไลฟ์ไพ่แบบ invert ตลอดเลย คือบอกซิกอะไรมันชน SL ตลอดนะ <laughs> ผมก็เลยเห็นแล้วก็แบบโอ้ยตายแล้ว เครียดแทนแกนะฮะคือแบบ ทำไมแกไม่ปรับปรุง กลยุทธ์อะไรหน่อยวะนะครับ มันโดน SL กันทุกไม้อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับใครไปเล่นตามก็เจ๊งกระบงนะฮะ ก็ ผมได้ แชร์นะฮะวิธีแบบว่าเฮ้ยทำยังไงนะถึงจะเข้าออเดอร์แล้วไม่โดน stop loss บ่อยๆนะครับ ก็เนี่ยมีแชร์ไว้นะฮะใน Trading View ก็เข้าไปอ่านกันได้นะครับ หลักๆก็ไม่มีอะไรหรอกใช้ตัว ATR Trailing Stop นะครับ มาในการเช็คว่าแบบเฮ้ย เราควรที่จะ stop ตรงไหนนะครับ ก็อธิบายไว้หมดแล้วนะฮะลองไปอ่านกันดูขำๆนะครับ แต่อันนี้ไม่ขำนะ ผมใช้ก็ใช้ได้นะครับ ตัว ATR นี่ใช้ได้ดีเลยทีเดียวแหละ นะฮะที่ใช้มาเนี่ย ถ้าเราดูเห็นปะ ATR มันบอกให้เข้ามาเนี่ย6,200แล้วนะฮะ ถ้าใครเข้าตาม ATR นะครับ ก็เรียบร้อยตอนนี้ก็กำไรกันชิวๆนะครับเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหม ตอนที่มันหลุด 9,500 ตรงนี้ ATR มันก็บอกให้ออกนะครับ ตรงนี้ถ้าใครออก ตาม ATR นะครับ ก็รอดตาย สมาชิกห้อง VIP ผมก็เชื่อ ATR ตรงนี้ก็ออกกันหมดนะครับ หนีกันหมดเลย นะครับรอดตายไปก็แต่ก็มีบางคนไม่หนีนะ ก็ลงมา3,600นี่เขาก็เครียดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ เขาเล่น spot นะฮะก็รอดตาย แต่ก็มีบางคนนะที่ไปเล่น margin นะครับ แล้วก็โดนล้างกันไปหมดตัวนะครับ ก็หลังไมค์กันมาคุยกับผมแบบโอ้ยแอดผมหมดตัวแล้วทำไงดี นะผมก็ได้แต่ ฟังแมวร้องนะครับ <laughs> แมวแม่งก็ร้องโหยหวนหาอะไรวะ นะ กูนานๆไลฟ์ทีโดนแมวเมื่อกี้ก็กบขี้นะครับเมื่อกี้ก็มาร้องอีกโหยหวน เปิดประตู ไอ้คนเจ้านายไอ้ทาสแกเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้ ฉันขี้เสร็จแล้วแกมาเก็บขี้ฉันด้วย <laughs> แมวแม่ง เฮ้ย นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ point เนี่ยผมไม่ได้จะมาแซะอะไรเขาหรอกคือจริงๆก็หมั่นไส้แหละเพราะมันเคยกวนตีนกับผมอยู่ไอ้แอดมินคนเนี้ยนะครับแต่ว่าเราก็ไม่อยากที่จะไป แซะอะไรเขามากนะ <laughs> ถึงกับทำโพสต์เนี่ยนะไม่อยากแซะอะไรเขามาก นะครับก็นั่นแหละมันคือคุณต้องเทรดแบบด้วยเอาระบบมาใช้นะฮะ นะครับไม่ใช่แบบว่า เล่นแบบไม่มีระบบนะครับอย่างน้อยก็ควรมีบ้างนะฮะแบบเอ้ยระบบอะไรก็ได้ระบบอะไรสักอย่างที่จะมาคุมแบบให้มันแบบไม่เทรดมั่วไม่เดากราฟอะนะครับ ก็อันนี้เป็นอีกระบบหนึ่งนะที่ผมก็แนะนำ ATR ใช้ดี <laughs> หลังๆผมรู้สึกว่าแม่งเร็วกว่าเพื่อนนะครับเนี่ยเรารอ Action Zone เนี่ยกว่าจะมานู่นตรงนู่นเนาะ เนี่ยเขียวแท่งแรกนะฮะตรง 9 เมษายนแถวๆ 7,300 นะครับ แต่ถ้าเราเข้าตาม ATR นี่เราเข้าเนี่ย 6,200 เนาะนะฮะตั้งแต่เดือนหนึ่งแล้วแต่ถ้าคนที่ไม่เชื่อนะก็จะรู้สึกแบบเอ้ย ATR แม่งเข้าปุ๊บแขว่งลงมานะฮะเข้า 6,200 ลงมา 5,800 นี้ก็เสียใจนะออกไปหมดนะครับก็เซ็งอีก ก็ลองดูนะครับ ระบบมันก็มีหลายระบบ แต่ละระบบก็ แล้วแต่คนถนัดนะครับ เดี๋ยวนะฮะแมวเป็นละลาย แมวบ้านะฮะช่วง ไลฟ์ปุ๊บแม่งบ้าทันที เหมือนแบบว่าเรียกร้องความสนใจอะนะครับ ถึงไหนแล้ววะ Where are we หันไปด่าแมวทีเดียวลืมเลย ถึงไหนวะ อ่านคำถามดีกว่า มันนึกอะไรไม่ออกนะครับ ตี 4ก็ดูนะครับ คุณสุขสันต์นะคุณสุขสันต์บอกโคตรฟิตเลยโคตรโคตรฟิตอะดูได้ไง แจก BTC ลูกเพจไหมครับแอดนะครับ สวัสดีคุณใหม่นะครับ สวัสดีเมทาวีเขียวคึมเดี๋ยวนะครับ ไปเปิดประตูให้แมวก่อน อะไร เข้าไป เฮ้ยแมวแม่ง นายอนุภาพนะครับ จะมีทุบลงไหมครับแอดนะฮะไม่มีใครตอบได้นะครับ ถ้าตอบได้ผมก็คงเป็นพระเจ้านะฮะ คุณแทนเล่นสั้นต้องไวกำไรต้องถอนออกเลยนะฮะคนนี้แกเก่งนะครับ แกจัด 100x ไปตอนวันก่อนนะครับโอ้ยได้กำไรบานเลย นะฮะแต่ว่าก็นั่นแหละมันคือการพนันนะฮะไม้ 100x ผมไม่แนะนำให้เล่นกันเท่าไหร่ นะครับ แต่แกก็ทำถูกนะ ได้กำไรปุ๊บแกถอนออกหมดเลย ไม่เอาไปเล่นต่อนะครับ ถือว่าถูกแจ็คพอตไปทำอย่างอื่น นะครับ ก็ถึงไหนแล้ววะ ช่วงนี้สมองเบลอๆนะครับ นึกอะไรไม่ค่อยออก เดี๋ยวนะ สรุปก็คือยังไงอะ BTC จะขึ้นไปต่ออีกถึงไหน ขึ้นไปถึงไหนเหรอ ไม่มีใครรู้หรอกนะครับ มันก็ขึ้นของมันไปเรื่อยๆแหละ ตามกลยุทธ์อะจนกว่ามันจะหยุดขึ้นนะครับ <laughs> ตอบได้ห่วยมาก ขึ้นถึงไหน ถ้าเราดูเป้า Fibo อะเราลองมาดูแบบ concept Fibo กันดีกว่าไหม ปกติผมก็ขี้เกียจดูว่าหลังๆ Fibo เนี่ยนะครับ ขึ้นถึงไหนดีวะ อันเนี้ยที่ผมเห็นเป้าเลยนะ มันจะมีอันหนึ่งตรงนี้นี่เส้นนี้ นะเดี๋ยวเปลี่ยนกราฟก่อน เนี่ยสามเหลี่ยมเนี่ย อันหนึ่งแน่ๆนะครับ ที่ดูแล้วน่าจะมีแรงต้านอยู่ ก็คือแถวๆถ้ามันขึ้นมาด้วยความชันขนาดนี้นะครับ เราก็น่าจะมาชนสามเหลี่ยมบนแถวๆ 9,000 นะครับ 8,500 9,000 แถวๆนี้นะฮะ แต่ถ้ามันชันมากก็จะไปชนแถวๆ 9,500 นะครับ แต่ผมคิดว่า แถวๆ 9,200 9,000 อะไรเงี้ยแหละ น่าจะเป็นจุดที่น่าจะเจอแนวต้านอยู่พอสมควร นะครับ แล้วก็ถ้ามันเบรกทะลุขึ้นไปได้ก็ไปทดสอบแนวต้านเดิมนะครับ 10,500 นะฮะ ถ้ามันไปได้อีกก็ไปแนวต้านต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ดูกันไปแต่ละแนว ไม่จะไปเดาอะไรมากนะครับ แล้วถามว่าตรงนี้โอเคไหมเนี่ย มันก็เด้งขึ้นมาเข้าอยู่ในกรอบไซด์เวย์ นะฮะตรงนี้แล้วเนี่ยตืดนะครับ เนี่ยเข้าในกรอบ sideway นะครับ ช่วงประมาณ 6,500 ถึง 7,700 นะฮะเราก็อาจจะเห็นการ sideway กระยึกกระยักไปอีกสักพักใหญ่ นะครับ ก่อนที่จะมีการเลือกทางอะไรของเขาขึ้นไป BTC อ่ะมันจะชอบทำท่าอย่างนี้อยู่เรื่อยๆครับ คือแบบว่า ยึกยักยึกยักยึกยักบีบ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 เนี่ยดูคราวที่แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันก็บีบอยู่หลายเดือนนะครับ บีบอยู่ประมาณ 43 วันนะครับ มันถึงจะทะลุขึ้นไป นะครับ แล้วก็รอบที่ผ่านมานี่มันก็เข้ามาในโซนบีบตรงเนี้ยนะฮะก็วิ่งมาได้กี่วันละวันนี้ 21 วัน นะฮะถ้าอีก 43 วันเนี่ย เราก็จะไปถึงนี่พอดีเลยวัน halving นะครับ halving ปีนี้อยู่ที่วันที่ 12 เมษนะครับ 12 พฤษภาคมเดือนหน้านั่นแหละก็อีกไม่กี่วันละ นะฮะเราก็อาจจะมีการขึ้นไปอีกหน่อยนึงตามข่าว halving นะครับ แล้วก็พอจบ halving ก็ ไม่รู้ว่าจะมี reaction ยังไงนะฮะอาจจะมีการ ทุบลงมาก็ได้นะครับ หรือ เจ้าอาจจะคิดว่าแบบคนมันมองลงกันเยอะนะฮะว่าหลัง halving จะต้องลงนะเจ้าแม่งลากสวนขึ้นไปเลยก็ได้เหมือนกันนะฮะก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นกันอย่างคุมความเสี่ยง สาย short นะฮะก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าฝั่งขาขึ้นเนี่ย เวลาที่กราฟมันขึ้นแรงๆเนี่ยแล้วคุณไป short สวนเนี่ยมันอันตรายนะฮะเพราะว่า loss ของคุณเนี่ยจะขาดทุนเร็วมากนะครับ ขาดทุนเร็วกว่า การได้กำไรเยอะนะฮะเพราะว่าฝั่งมองขึ้นเนี่ยเวลาเราคิดกำไร loss เนี่ย เวลาเราคิดเปอร์เซ็นต์ loss เนี่ยเวลาคิดมันบวกเนี่ย มัน จะโตไวนะครับ อย่าง 50 ไป 100 อ่ะ มันขึ้นไป 100%นึกออกใช่ไหมฮะ แต่จาก 100 ลงมา 50 อ่ะ มันลงมาแค่ 50%เองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การ short ถ้าไป short แบบจัดเต็มจัดหนักนะฮะแล้วมันไปผิดทางคุณจะเจ็บหนักมากนะครับ ถึงขั้นล้างพอร์ตกันง่ายๆเลยทีเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามเล่นกันอย่างระมัดระวังใครไป add มองลงนะฮะก็ มี stop loss กันเอาไว้ดีๆนะครับ จุด stop ก็บอกไว้แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าตอนนี้ถ้าเราดูแค่กรอบ ATR เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราไม่ควร short นะเพราะมันยังไม่เสียทรงขาขึ้นนะครับผมก็ปล่อยให้มันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะเสียทรงขาขึ้นนะฮะแล้วเราจะค่อย short อะไรก็ค่อยว่ากันอีกที นะฮะบางคนก็จะรีบเหลือเกินจะรีบ short จะรีบ short ให้ได้ short ทำกำไรอะไรเงี้ยน่ากลัวนะครับ short เนี่ยมันมี2แบบนะครับเท่าที่ผมเข้าใจมาคือ short แบบ short เพื่อ take เขาเรียก lock profit นะครับโดยการไม่เราไม่ขาย BTC ไง แต่เรา short lock profit เอาไว้ก่อนถือเหมือนเป็นการขายนะฮะ ถ้ามันลงมาแล้วก็ปิด short นะครับแล้วก็ take profit ไป แต่บางคนมันไม่ใช่ไง บางคนมัน short กะเอารวยอะนะฮะ อย่างเช่นว่ามีเงินอยู่1,000เหรียญนะครับ พี่แกก็ไปเปิด short 5,000 เหรียญ นะ 5x อะไรอย่างนี้นะฮะ แบบว่าโอ้โห คือถ้ามันลงอ่ะมันก็โอเคไง แต่ทีนี้ถ้ามันขึ้นนี่ก็เรียบร้อยนะครับ ขาดทุนหนัก นะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับสาย short นะครับ อย่าพยายามสวนเทรนนะฮะดูเทรนกันก่อนนิดนึงนะครับ เนี่ย ATR เนี่ยเห็นไหมถ้ามันแดงมันก็มักจะลงต่อนะครับ ถ้ามันแดงเนี่ยเห็นไหมมักจะลงต่อ ถ้ามันเขียวมักจะขึ้นต่อนะครับ แต่สุดท้ายเราก็อาจจะมีการโดนหลอกบ้างนิดหน่อย แต่ว่า เท่าที่เราดูเนี่ย บางทีมันก็เชื่อได้นะครับ แล้วอย่างเนี่ยตรงเนี้ยมันทำให้คนที่เชื่อ ATR นี่รอดตายนะครับ คุณดูเนี่ยปี 2018 นะครับเนี่ยเห็นไหม ATR ตรงเนี้ยแดงมาตลอดทางเลยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย เราก็ไม่ลองไง เราก็ไม่ลองอาจจะถือเงินสดเฉยๆก็ได้นะครับ ตรงเนี้ยก็รอดตายเห็นไหมมันลงมา 3,000 ก็ไม่เป็นไรรอดสนิท นะครับ แต่ถ้าใครไปแบบว่าเฮ้ย 6,000 นะฮะกูนี่แหละ <laughs> ตรงเนี้ย 6,000 ไม่หลุดแน่ๆ เดี๋ยวจะขึ้นไปโห 100,000 เหรียญนะครับ ตรงนี้ all in เลยจัดไป 20x เลยตรงเนี้ย ตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องไงนูบ นะครับ เรียบร้อยโหลงมา 5,000 ปั้งเดียวนะ เกือบล้างพอร์ตนะครับ หนีก็ไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังๆผมก็เลยมาเทรดแบบค่อนข้างที่จะ save ตัวเองนะฮะแล้วก็มองความเสี่ยงเป็นหลัก ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าเราโดนมาแล้วนะครับ ก็ เลยต้องรักษาตัวเองกันไว้นิดนึงนะฮะก็ ฝากให้ทุกคน ดูแลพอร์ตกันด้วยนะครับ กี่นาทีแล้วเนี่ย14จริงๆมันมีเคส2เคสนะฮะไม่รู้เล่าดีไหมนะครับเป็นเคส คนที่โดนแฮ็กนะฮะ คนที่โดนแฮ็กเดี๋ยวนะครับแมวขุดประตูอีกแล้วแมวเป็นอะไรของมันวะเนี่ย ไลฟ์ไปก็ต้องยุ่งกับแมวไว้นะครับเหมือนมันสติแตกอะเวลาผมไลฟ์แล้วแบบว่า แกไลฟ์ฉันจะต้องก่อกวน <laughs> แมวเลว นะเปิดให้มันแล้วนะครับ เนี่ยแล้วผมไปหันไปหาแมวแล้วผมก็แบบลืมคุณทับพูดอะไรถึงไหนแล้ววะ <laughs> อ๋อใช่มันมีเคสคนโดนแฮ็กนะฮะมี2เคสนะครับมีหลังไมค์มาคุยกับผมผมก็ไหนๆไลฟ์แล้วก็เลยจะเล่าเป็นวิทยาทานให้กับทุกคนที่มาดูนะครับ จะได้ระวังตัวนะฮะระวังตัวอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ เคสแรกเลยนะฮะเอาเคส Bitkub เนี่ยแหละ คือ โดนไอ้เพจที่มันเพจปลอมอ่ะที่มันแบบว่ายินดีด้วยคุณถูกรางวัลอ่ะ นะที่โดนกันบ่อยๆ แล้วก็มีคนถามกันในห้องใหญ่นะครับ ห้องบิตคอยน์ไทยเขาว่าเฮ้ยนี่มันของจริงหรือเปล่านะครับ ก็มีคนหลงเชื่อนะฮะแล้วก็ไปกรอกข้อมูลนะครับ ก็โดนไปเรียบร้อยนะฮะกรอกข้อมูลไปปุ๊บเหมือนเขาเล่าให้ฟังนะฮะผมก็ฟังมาเหมือนกับ มันจะขึ้นหน้าเพจ login ปลอมขึ้นมานะครับ แล้วถ้าเราไปเผลอ login เนี่ย เราก็เรียบร้อยเลยนะครับแฮกเกอร์ก็ได้ข้อมูลเราไป มันก็ login เข้าไป Bitkub นะครับ แล้วก็ ไปขายเหรียญนะฮะขายเหรียญของเราที่เราถืออยู่ แล้วก็ โอนออกนะครับ เป็นเหรียญอื่นๆนะครับ โอนออกไปหา Account มัน ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเคส ที่โดนกันบ่อยนะครับ ก็ต้องระวังตัวนิดนึงนะฮะ เคสนี้ user ก็ต้องมีภูมิคุ้มกันนิดนึงว่าแบบอะไรที่มันแบบว่าเฮ้ยลองให้โอนเงินนะฮะหรือว่า บอกว่าคุณเป็นผู้โชคดีแล้วคลิกลิงก์เปิดเข้าไปเนี่ย คุณก็ต้องสำนึกไว้หน่อยว่าเฮ้ยกูโดนหลอกอยู่หรือเปล่าวะเช็คหน่อยนึงนะฮะเอาง่ายๆ มันไม่มีใครให้ตังค์คุณอะไอ้มันจะมีมุกเดิมๆเลยนะ ที่ผมเคยเห็นบ่อยแล้วก็ใช้มาตลอดเลยก็คือมุกแบบ ถ้าส่ง เหรียญมาให้ 0.2 บิตคอยแล้วฉันจะส่งเหรียญส่งบิตคอยให้ไป 5 บิตคอยอะไรอย่างนี้นะครับ เคสนี้เป็นเคสแบบ เคส baby ปัญญาอ่อนเลยอ่ะไอ้เคสนี้ถ้าใครโดนนี่ก็น่าจะเขกกะโหลกตัวเองนะครับ ว่ามึงกูโง่ได้ยังไง <laughs> คือแม่งแบบมุกเด็กปัญญาอ่อนอ่ะนะฮะถ้ายังโดนก็แย่แล้ว นะฮะแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งเคสนี้ซับซ้อนนิดนึงนะฮะ แกเล่าให้ฟังว่าแกเหมือนกับไปโหลดโปรแกรมเถื่อนมา แล้วก็ โดนมัลแวร์หรือโดนไวรัสไปสักอย่างเนี่ย แล้วมันก็ไปเปลี่ยนชื่อไฟล์เขาทั้งหมดในเครื่องเลยแล้วเขาก็ ยกเครื่องไปซ่อมนะครับ ไปไปมามาวันดีคืนดีเขาก็ได้รับเมลมาจาก Binance นะครับว่าแบบ เฮ้ยเมล account คุณโดนแฮ็กนะ ให้คุณส่ง เอกสารยืนยันตัวตน ส่งพาสปอร์ต ส่งวิดีโอรูปถ่าย หันหน้าหันซ้ายหันขวามาให้เรานะครับ เพื่อเป็นการยืนยันเมลว่าคุณเป็นตัวจริงอะไรเงี้ย แกก็พาซื่อไง ไปกด <laughs> แล้วก็ทำตาม step ที่แฮกเกอร์แม่งบอกหมดเลยเว้ยส่งไปให้หมดเลยนะครับ ข้อมูลต่างๆนะฮะ ส่งไปส่งมานะครับ แล้วก็ไป จนถึงเคสที่ว่า แฮกเกอร์มันก็ คุยอะไรกันไปเรื่อยนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยมันก็ส่ง QR code มาให้อันนึงนะครับ บอกว่า ให้เอา QR เนี่ยไปกด ลงในแอปของ Binance นะครับ ในมือถือของเรานะครับ เพื่อเป็นการยืนยันขั้นสุดท้ายนะครับเขาก็ ด้วยความกลัวว่าเงินจะหายนะครับ ก็ไปกดนะครับ ก็กด QR เข้าไปนะครับแอปพูฟ เท่านั้นแหละครับจบเลยนะฮะ QR นั้นผมเดาว่าน่าจะเป็นเหมือนกับ การแอปพูฟนะครับ ยืนยันตัวตนว่าโอเค เราเป็นเจ้าของบัญชีจริง คือให้ผมเดาจากสถานการณ์นะ คือประมาณว่าแฮกเกอร์มันคงได้อีเมล เราไปนะครับ แล้วมันก็ส่งไปหา support นะครับของ Binance บอกเฮ้ย Binance ผม ลืม username ลืม password เครื่อง 2FA ผมทำมือถือหล่นน้ำอะไรเงี้ยอยากให้ปลดล็อกให้หน่อยอะไรเงี้ย ทาง support ของ Binance ก็คงขอพวกข้อมูลพวกพาสปอร์ต ข้อมูลหน้าเพื่อยืนยันอะไรอย่างนี้ลายทรงลายเซ็นนะฮะ แล้วเขาก็ เอามาหลอก คนเนี้ยอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะเขาได้ข้อเหมือนเขาคงแฮ็กอีเมลของคนคนนี้ไปได้ด้วยแล้วนะฮะ ทีนี้เนี่ยพอ คนไทยที่เชื่อเนี่ยเขาก็ส่งข้อมูลให้ใช่ไหมทางแฮกเกอร์เนี่ยก็ไปคุยกับทาง Binance นะครับ Binance แล้วคงเหมือนกับส่ง QR code ตัวหนึ่งมาเพื่อ เป็นการ Verify นะครับ ผ่านแอปนะครับแฮกเกอร์มันก็ส่งให้คนนี้นะครับ คนนี้ก็พาซื่อไป Verify เรียบร้อยแฮกเกอร์เข้า Account เข้าไปได้หมดเลย นะฮะก็เห็นว่าโดนไปนะครับ หมดตัวเลยนะครับ หมดตัวเลย นะฮะเขาก็เลยมาเล่าให้เป็นวิทยาทานนะครับ ผมก็เลยบอกว่าเอางั้นกูก็มาไลฟ์เล่าในนี้แล้วกันนะฮะจะได้เป็นวิทยาทานให้คนอื่นด้วย นะครับ บทเรียนเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าอะไรหนึ่งนะครับอีเมล นะฮะอย่าให้หลุดนะครับอีเมลก็สำคัญนะฮะหลายๆคนคิดว่าอีเมลไม่สำคัญไม่ยอมใส่ two factor authent ไปในอีเมลด้วย นะครับไม่ได้นะฮะอีเมลก็ต้องใส่ two factor ด้วยนะครับ two factor ของ Gmail มันจะมี 2 ชั้นนะฮะ two factor ผ่าน SMS กับ two factor ผ่าน Google Authentication ก็ ใครยังไม่เปิดนะครับ ไปทำซะให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปเปิดให้มัน verify ด้วยว่าถ้ามี IP address นะฮะเข้ามาจากที่อื่นที่ไม่ใช่ของเรานะครับ ก็ให้ alert เตือนขึ้นมาบอกเรานะฮะ แล้วจริงๆเนี่ยฝั่งไป Bitkub อ่ะจริงๆนะ Bitkub เองคุณต้นเนี่ยเขาควรจะ implement ไอตัว เช็ค IP นะครับ ว่าถ้าเป็น IP แปลกๆเข้ามาที่ไม่ใช่ IP ที่เราเคยเข้าเนี่ย ให้ขึ้น alert หรือ lock account ไว้ก่อนเลยนะครับ เออ นั่นแหละ มันก็ขึ้นอยู่กับทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งตัวเราก็ต้องมีภูมิคุ้มกันด้วยนะฮะไม่ใช่รอแต่ว่าให้ทาง exchange นะครับเขา ป้องกันให้เรานะฮะ ตัวเราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะครับผม คือถ้าเราจะอยู่ ในโลกของคริปโตเนี่ย โจรมันเยอะนะฮะ เยอะ <laughs> โจรแม่งเยอะมากจริง ผมเห็นมาหลายรูปแบบแล้วนะครับ ICO เนี่ย เอาจริงๆ ถ้าเราคิดดีๆ แม่งก็โจรนะ <laughs> แม่งหลอกเอาตังค์เราไปแล้วก็แบบว่า เราก็ได้เหรียญขยะของแม่งกลับมาเว้ยแต่แม่งเอา BTC ของเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับโง่กันไปนะฮะช่วงนั้น ผมก็โง่นะครับ ICO เนี่ยจำได้ KNC นี่แม่งกูโง่อะไรเงี้ย นะครับอ่ะไม่เป็นไรนะฮะทุกคนต้องมีค่าโง่ครับเดอะ ราคาแห่งความโง่เพื่อจะได้หายโง่กันในอนาคตนะฮะ ก็เรียนรู้กันไปนะครับ ถึงไหนแล้วอ่ะ21 นาทีนะฮะเราก็ได้ความรู้เรื่องวันนี้เราได้ความรู้อะไรบ้างนะครับมาสรุปนะครับ Bitcoin ก็คงจะขึ้นไปเรื่อยๆหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่คิดว่าคงวิ่งในกรอบนี้แหละ <laughs> เนี่ย 7,700 ถึง 6,600 เนี่ยคงวิ่งกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะระเบิดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ความรู้ที่ได้ในวันนี้ก็คือการใช้ ATR มาเป็น 10 filter นะฮะเราแยกได้นะครับเนี่ยหรือใช้ในการหาจุดเข้าก็ได้นะครับผม แล้วก็ มีในส่วนของบทเรียนจากการแฮ็กนะฮะบทเรียนจากการแฮ็ก2เรื่องนะครับ ก็เล่าสู่กันฟังกันไป แล้วก็ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรละนะฮะก็มีเรื่องควบคุมความเสี่ยงกันดีๆนะครับอย่าเป็นอย่างคนเหล่านี้ นะฮะที่โดนล้างกันไปแบบทั่วหน้านะครับ อยู่ไหนแล้ววะ BitMEX เล็กหาไม่เจอแล้วนะครับ ก็เมื่อวานนะฮะคนสาย short นะครับโดนล้างกันไป ประมาณ150 ล้าน USD นะครับ2เว็บ BitMEX แล้วก็ Binance นะครับทีละ75 ล้าน นะฮะก็นั่นแหละเวลา Bitcoin มันนิ่งๆอ่ะ คนจะประมาทนะครับคนจะประมาทคิดว่ามันไม่ทะลุหรอกนะครับแล้วก็จะไปเล่น ปิงปองกันในกรอบนะครับดีดขึ้นมาก็เปิด short 100x นะครับดีดลงไปก็ เปิด long 100x นะฮะเนี่ยเล่นปิงปองกันอย่างเงี้ยเขาก็เล่นได้ประมาณรอบ2รอบนะครับรอบนี้รอบนึงนะฮะขึ้นมาตรงนี้พอลงมาก็ได้ใจนะครับ จัดอีกนะฮะ เด้งขึ้นไปก็จัดอีกนะครับลงมาอย่างนี้ก็จัดอีกนะครับแล้วทีเนี้ยพอมันทะลุมันทะลุแรงเห็นไหมครับ มันจะขวาดทุกคนที่ stop loss อยู่ตรงนี้ไปหมดเลยนะฮะเนี่ยถ้าเราดูเห็นไหม เนี่ย stop แถวเนี้ยนะครับโดนไปหมดเลยนะครับเพราะแม่งขึ้นมาถึงนี่ เนี่ยถ้าบิตคอยเขาล่ะมันจะชอบเด้งขึ้นมาขวาด stop loss แล้วตรงนี้ถ้ามันไปต่อก็จะไปนะฮะแต่ถ้ามันไม่ไปก็จะลงมาใหม่ นะครับแต่ไอ้พวกที่ stop ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับโดนล้างกันไปหมดตัวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากกันไว้นะฮะบิตคอยเทรดกันอย่างระมัดระวังนะฮะช่วงนี้หุ้นก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับวันก่อนลุงโหลกก็มาชวนขึ้นรถ หุ้นนะครับแต่ว่าบิตคอยหลังๆแกไม่ค่อยพูดถึงเลย เว็บมีนาล่าสุดแกก็พูดถึงนิดเดียวเอง <laughs> ผมก็แบบเอ๊ะทำไมลุงไม่ค่อยเชียร์บิตคอยน์เลยช่วงหลังๆ นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องไปถามลุงแกว่าทำไมถามอาจารย์ตั้มก็ได้นะครับ อ่ะ ฝากกันไว้เท่านี้แหละ ผมไปดีกว่านะฮะวันนี้คนดูตั้ง100 กว่าคนนะฮะก็ แวะกันมาทักทายให้หายคิดถึงนะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับก็ยังอยู่บ้าน work from home นะครับแต่ก็จะพยายามเจียดเวลามาไลฟ์นะฮะถ้าใครอยากจะดูแบบ ช่วงพิเศษนะครับตีสองตีสามก็บอกกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์ให้นะ <laughs> เราจะได้เจอกันดึกๆนะฮะ โอเคครับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ